เริ่มสร้างตัวยังไงบนออนไลน์ หลายคนปรารถนาต้องการขึ้นมาบนออนไลน์ แต่ไม่รู้ที่จะเริ่มต้นยังไงดี มัวแต่หาตัวเองนะคะ บอกได้เลยว่าการสร้างตัวบนออนไลน์นั้น ก็แค่หนึ่งเลยนะคะ คุณก็สร้างตัวคุณขึ้นมาเลยค่ะ คุณไม่ต้องรอให้หาตัวเองให้เจอก่อน ฉันชอบอะไรนะ ฉันจะทำยังไง คิดไปเยอะแยะมากมายนะคะ แค่วันนี้คุณอยากจะเป็นใคร อยากจะมีชีวิตแบบไหน อยากที่จะช่วยเหลือผู้คนยังไง อยากที่จะส่งต่อเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ในแบบไหน คุณแค่สร้างตัวเองขึ้นมาค่ะ เพราะมันก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าในคำนั้นว่าสร้างตัวบนออนไลน์คำว่าสร้างก็คือขึ้นมาสร้างค่ะ ไม่ใช่รอให้หาตัวเองนะคะ คนส่วนใหญ่แล้วมักจะรอให้เจอตัวเองก่อนนะคะ จริงๆแล้วเราก็เป็นของเราอยู่แล้ว สร้างในสิ่งที่เราต้องการเป็นในอนาคตขึ้นมาเลยค่ะ และสิ่งที่สอง พอคุณได้เริ่มที่จะสร้างตัวโดยการออกมาโปรโมตตัวเอง ออกมาแบ่งปันความรู้ แบ่งปันเทคนิคต่างๆ หรือแบ่งปันสิ่งที่คุณกำลังเรียนรู้อยู่ คุณก็สร้างตัวเองแล้วในขณะนี้ ฉะนั้นแล้วขั้นตอนต่อไปคุณต้องทำแบบต่อเนื่อง ทำสม่ำเสมอ เพราะว่าการที่เราได้ทำต่อเนื่อง ทำสม่ำเสมอ มันจะช่วยเพิ่มทักษะให้เราแกร่งเก่งยิ่งขึ้น ถ้าวันนี้เราหยุดเราแค่ขึ้นมาสร้าง แล้วเราก็ไม่ทำต่อเนื่อง มันก็จะทำให้พลังงานของเรา มันไม่ลื่นไหล และก็ไม่สามารถที่จะสร้างตัวเองไปจนถึงความสำเร็จที่เราต้องการบนออนไลน์ได้ สองสิ่งนี้เอาเป็นทำกันเลยค่ะ แล้วคุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่เชื่อมั่นในตัวเองว่าวันนี้การสร้างตัวบนโลกออนไลน์มันเป็นเรื่องที่ง่าย และเป็นเส้นทางที่นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ